เจ็ดประนึงสาวสะดงยังการเก็บประนึงพองคำและยายเอ๋ยยายผู้กันส่งดอกไม้ มาลำเตยดอกอ้อยแฟน และไปเพิ่งกับแกมาฟอดเอ็นพวงสวรรค์ ฟอดน้ำกันเป็นซุ้ม มวนละงมมาขึ้น บาง
ยายาเพิ่นมาแล้วติยา
และคือแนวบันดาลให้สาวรุ่นนี้สิพอผู้ โอ้ยเด้น้อง รุ่นเอ๋ยส่วนเราสุขพี่เอ๋ยไปยามเยี่ยม แม่ยายาย และพอก็อยู่กายน้ำถึงเวลาดอกยามไป สำหรับยายไม่อาเท่าเราสิว่าว่าจังใด และบ่เห็นเอาดอกไม้ถวายพ่อพญาเมือง ย่าเป็นเล่านอนไข่บ่เอ่ย หรือว่าแล้วนอนเก็บป่วยเป็นอยู่เฮือนน้อย และรุ่นสิลงใจใหญ่ทางโลกนะเอ่ยพี่ และรุ่นนี้หิวจากน้ำไปยัง เอแม่ยายไปยัง กล่าวแม่ยายโอ้ย น้อง โอ้ยน้องโอ้ยอัน
ยา ยา
นา
ผู้ใดซื้อซื้อรุ่นน่ะ
ละนา
เรามาแล้วติ ผู้งามๆกว่าหมู่น่ะติยา
โอ้ย เฮาไปเยี่ยมเมืองยาทอหาแม่ยาไข่บ่เห็นเล่าเขาเมื่อเมืองจากเทือ
ป้า คือผู้งามแต่ละหึ
เก็บดอกไม้บ่ท่านได้พ่อบ่
ยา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 
เอาเสียงอีหยังจังนะ
ยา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 
ยา
จ้า อยู่เฮือนนี่ล่ะแม่นผู้ใดนางรุ่นบ่
จ้า มาเถอะยายาอยู่ใส่
อย่าเฝ้าเด้อย่าว่าเป็นสิตื่นนอนใหม่ๆสิเอาน้ำไปสู่กินเด้อหายาอยู่หันนะรุ่นเด้อ
จ้า
อันนี้ละยาพอพอได้ยินยายว่าออกสู่ว่ารุ่นนี้เป็นธิดาพญาเมือง กระเดืองดินและหนอฟ้า คิดหลาย เนี่ย โอ้ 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 ผมมาคิดอยากกินหน้าสาวเมืองโกสัมพีรุ่นนี้น้องคือสิของ สิไปเจาะปองเอาไว้ในห้องซองเบิ่งแฟน เสียหนาสิเว้าจอยจอยสิเว้าอ้อย เสียนสิเว้าจอยจอยสิคอยเบิ่งตำติมตาโทษอาญาสิมาถึงอีแม่ยายเล่าขวงเอาไว้ ผมสิไปในห้องฝ่าเกียบตองลีอยู่สู้ปนอยแฟนปนอย บ่เคยพอ สั่งคิดนำ
จ้า
ทำเด้อน้อง
อันเสียงวิทยุยายตัว
ลุนลุนจ๋า
บักดำ ไม่บักห้ายองมึงกูบอกว่าอยู่ซื่อๆมึงเข้าห่วงว่าหยังบักห้าตำตับตำไปห้าบ่งามคือหมูขี้ได้คือหมูยังบ่ยากอีกบักปอบ
ลุน ลุน
โอ้ย ฟังฟังก่อนสิเว้าสู่ฟัง โอ้ยบักปอบพังมึงเอ้ย อันอันยาอันซ้อมละครก็เจ้าเอาของห้างมากก็เลยเอาวิทยุให้ยายว่ายาย ก็เลยว่าจ้าสิว่าจังได อันวิทยุห้างนี่ยายสิเอาอยู่บ่เอาตัวซ้อมเล่นละครเด้อว่าสั่นยายก็เลยซ้อมเล่นละครบางอย่าง <laughs> เอาบทนั่นบทนี่ยายก็รับเอาตัวเนาะหาได้เงินซื้อข้าวหมากคำพูดตัวผู้ขา
มาเว้ามวนแท้ละวิทยุน่ะ
เออ วิทยุจังไดจังสิแลนลังจากอาจารย์ออกมาจังซี่